วันนี้จะพามาเที่ยวชมงานสถาปัตยกรรมสิ่งก่อสร้างที่มีขนาดใหญ่ต้องใช้ผู้สร้างงานจำนวนมาก นั่นคือสะพานเขียวหรือสะพานหิรัญนฤมิต สะพานหิรัญนฤมิตสร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2552 เพื่ออำนวยความสะดวกและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินให้กับนักเรียนและประชาชนที่ต้องเดินทางไปกลับของสองฝั่งแม่น้ำ เนื่องจากก่อนสร้างสะพาน การเดินทางของนักเรียนและประชาชน จะต้องเดินทางโดยเรือรับจ้าง และเมื่อถึงช่วงฤดูน้ำหลาก ปริมาณน้ำจะสูงและไหลเชี่ยว ประชาชนและเด็กนักเรียนจึงได้ทำหนังสือกราบเรียนท่านนายกรัฐมนตรีผ่านเว็บไซต์ ระฆังห่วงใยจากใจนายก และทางสำนักนายกจึงมีหนังสือผ่านจังหวัด ให้เทศบาลดำเนินการแก้ไขความเดือดร้อน ทางรัฐบาลจึงมีคำสั่งมาทางจังหวัดนครสวรรค์ ทางจังหวัดนครสวรรค์ก็มีคำสั่งมาทางเทศบาลเมืองชุมแสง ให้ทำการสำรวจดูแลความปลอดภัยของนักเรียน จึงได้มีการสร้างสะพานขึ้น สะพานนี้จ้างบริษัท MAA Construction ที่กรุงเทพออกแบบ ทางเทศบาลชุมแสงของงบส่วนกลางไม่ได้ จึงใช้วิธีกู้เงินจากโทรคมนาคม การสื่อสารแห่งประเทศไทย มาทำสะพานเส้นนี้ เริ่มจัดซื้อจัดจ้างกัน เริ่มทำโครงการตั้งแต่ยุคนายสุทธิพร หิรัญศิริวัฒน์ เป็นนายกเทศมนตรี จึงได้มีการตั้งชื่อสะพานแห่งนี้ว่า หิรัญนฤมิต เพื่อเป็นอนุสรณ์แก่ นายสุทธิพร หิรัญศิริวัฒน์ สะพานหิรัญนฤมิต ตั้งอยู่ใจกลางเมืองชุมแสง และอยู่ใจกลางแม่น้ำน่านของเมืองชุมแสง ซึ่งเป็นทัศนียภาพที่สวยงามมาก ช่วงตอนเช้าและช่วงตอนเย็น ขอเชิญมาท่องเที่ยวกัน ที่สำคัญนักเรียนยังใช้เดินข้ามฟากแม่น้ำน่าน เพื่อไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนชุมแสงชนุทิศเป็นประจำทุกวัน ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ